ผมเป็นสโตรกเข้าโรงพยาบาลอาการผมก็คือว่าเป็นผักไปซีกซ้ายเลยทั้งแขนทั้งขาเลยปากด้วยตอนออกจากโรงพยาบาลก็ยังต้องใช้ไม้เท้าแบบ quad pod ก็อยู่โรงพยาบาล 8 วัน หลังจากนั้น 2-3 วันเลยก็มาที่ Health Focus เลย
จากที่ได้เข้ามาให้ทาง Health Focus ดูแลค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนบ้างคะ
ที่คุณหมอทำเร่งด่วนก็คือ drip วิตามินสมอง brain peptide 10 วันติดกันก็มาทุกวันเลยรู้สึกก็ดีขึ้นนะครับ อยากจะแนะนำคนที่เป็นสโตรกภายในช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยมันเป็น golden period อย่าไปรออะไรเลย คือคุณหมอตสิทธิ์เขาเชื่อว่าประสาทในสมองผมมันยังไม่ได้ตายจริงอาจจะบอบช้ำพอสมควรก็เลยให้ brain peptide ไปช่วยกระตุ้น ให้มันฟื้นขึ้นมาได้บ้างทำเสร็จก็รู้สึกดีนะครับ แต่ว่าก็อยากจะแนะนำช่วง 3-4 เดือนแรกต้องมีการกายภาพทุกวัน แล้วหลังจาก 4-5 เดือนไปแล้วค่อยลดลงสัปดาห์ละ 6 5 4 3 จนถึงทุกวันนี้ผมเป็นมา 2 ปีแล้ว ก็ยังต้องทำกายภาพแต่ว่าเหลือสัปดาห์หนึ่งประมาณ 2-3 วัน ต้องช่วยกันหลาย ๆ ทาง แล้วก็ทางหนึ่งที่ช่วยผมคือหมออรรถสิทธิ์นี่แหละ ตอนนี้ผมก็เดินเหินปกติแล้ว ผมคิดว่ากลับมา 97-98% แล้ว เทรนเนอร์บางคนก็เริ่มให้วิ่งแล้ว ยก weight ขับรถไปไหนมาไหนเองแล้ว
มีอะไรอยากจะแนะนำให้กับผู้ที่รักสุขภาพบ้างไหมคะในการดูแลตัวเองอะค่ะ
ผมก็ไม่ได้รักสุขภาพอะไรมากนะเพียงแต่ว่าพอดีมันป่วย เพราะฉะนั้นแนะนำคือข้อหนึ่งเลยก็เชื่อหมออรรถสิทธิ์ ข้อ2ก็ทำกายภาพต่อเนื่อง แล้วก็ข้อ3สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งจิตต้องไม่ตกอยู่กับปัจจุบัน อย่าไปคิดฟุ้งซ่านเยอะ ทุกวันนี้กิน supplement ต่างๆ แล้วก็ออกกำลังกายทำ IF มื้อหลักๆ คือมื้อกลางวันมื้อเดียว แล้วประมาณ 4-5 โมงเย็นก็กินน้ำผักปั่นสักแก้วหนึ่งแต่ว่าหลายคนจะบอกกินมื้อเดียวมันไม่พอ มันพอถ้าเรารู้จักการคำนวณโปรตีน ไม่ใช่คำนวณแคลอรี่นะครับ กินโปรตีนให้ถึงแล้วมันก็จะอิ่มจะไม่ขาดสารอาหาร แล้วเจาะเลือดบ้างตามที่คุณหมอแนะนำมีประมาณเท่านี้นะครับ